เด็กสองขวบ
อือหือเด็กสองขวบ
เด็กสองขวบผีอันนี้ได้แล้ว
โอ้โห
สองขวบ ไปหาพี่ชาย ตื่นเช้ามาผมตรงนี้ก็ปุ้มขึ้นมาแบบนี้เลย เมื่อวานจะไปเล่นตรงชักโครก
อืม
มีแต่ความน่ารักเต็มไปหมดเลย เมื่อแม่ชมอัปเดต บรรยากาศในช่วงเช้าของวันอาทิตย์ ที่สามพี่น้องก็คือพี่สายฟ้าพายุและน้องเกลอยู่ที่บ้านนะคะ ซึ่งในวันอาทิตย์พี่สายกับพี่ยุก็ไม่ต้องไปโรงเรียนแล้วล่ะค่ะ เจ๊เกลก็มีเพื่อนเล่นดูเจ๊เกลของเราจะแฮปปี้สุดๆเลยนะคะ เป็นทั้งตัวป่วนแล้วก็เป็นสีสันของบ้านอย่างแน่นอนค่ะทุกคน
เกลอย่าเกล
แม่ชมอัปเดตพร้อมแคปชั่นน่ารักน่ารักว่าสลามกับเสื้อม่วงในตำนานนะคะ
เกลไม่เอา
ซึ่งในคลิปแม่ชมก็จะบอกว่าเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อของพี่ยุและพี่ยุชอบใส่มาก แต่เจ๊เกลก็ทำให้เสื้อม่วงของพี่ยุน่าจะเป็นแค่ในตำนาน คงไม่ได้หยิบมาใช้อีกแล้ว อยากจะบอกว่าพี่ยุกับพี่สายของน้องเกลโตขึ้นแล้วก็หล่อมากๆหล่อจริงๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศสุดแสนจะน่ารักและอบอุ่นไปพร้อมๆกันเลย
ระวังเข้า แม่แม่คุณแม่อยู่ตรงนี้อ่ะ
เกลรู้ป่ะในเสื้อตัวโปรดยุเลยนะ อันนี้เสื้อตัวโปรดยุเลยนะ
ใช่ใส่ไปหมดเลย ที่สากไว้เลยนะ
โอเค
ที่สากไว้เลยนะ
โอเค
อย่านะอย่าเอานะ เกลอย่าเกลเกล
เกลไม่เอา
เมื่อวานจะไปเล่นตรงชักโครก
อืม
เอ้า เก็บเก็บ
โอ้โอ้เละเละเละ
เก็บ อีอิวอิวเข้าไปไม่ได้แล้ว เอา เอาไม่เอานี่ดิ ไปหาพี่ชาย ตื่นเช้ามาผมตรงนี้ก็ปุ้มขึ้นมาแบบนี้เลย เด็กสองขวบ
อือหือเด็กสองขวบ
เด็กสองขวบขี่อันนี้ได้แล้ว
โอ้โห
สองขวบสอง
สองขวบสองเดือนมาหลายเดือนแล้วนะ
สองขวบสองเดือน
ไม่ใช่แล้วจะสองขวบครึ่งแล้วค่ะ
สองขวบครึ่งแล้ว
อืม